ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ
ครับ สวัสดีนะครับ ผมบ่าวศักดิ์ศรีนะครับ ช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรนะครับ มาอยู่ที่บ้านไร่สวนธรรม
ครับ
ของอาจารย์ข้าวปุ้นบ้านไร่สวนธรรม มาถ่ายหลายคลิปแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาชมความประทับใจ มาฟังความประทับใจอีกอย่างหนึ่งว่า เห็ดตรงหม่องนี้ที่อาจารย์ข้าวปุ้นเพิ่นเฮ็ดเนี่ย มันเกิดจากป่าเห็ดเก่า หรือมันเกิดจากจั่งใด มื้อนี้เฮามาฟังประวัติย่อๆของอาจารย์ข้าวปุ้นก่อนที่สิประสบผลสำเร็จในด้านของการเฮ็ดเห็ดนี่ เป็นแรงบันดาลใจให้พี่น้องได้หลายคน มื้อนี้ขออนุญาตได้เด้อครับอาจารย์ครับ
ผม ได้ครับ
ในการเฮ็ด เริ่มต้นหม่องนี้เป็นป่าเห็ดอยู่บ่ครับ เริ่มต้น
เอาตั้งแต่เริ่มเดิมทีเลยแม่นบ่
ครับ แรกเริ่มเดิมทีของซุงนี่ล่ะ คือป่าเห็ดบ่
หม่องนี้เป็นไฮ่นา
เป็นไฮ่นา
ครับ
เคยออกเห็ดบ่ในไฮ่นา
มันสิไปออกจั่งใด มันไฮ่นาเขาก็เอาไว้เฮ็ดนา
แม่นบ่
ครับ ต้องมาขุดสระแต่งใหม่ ขุดสระ โอ้ เอามาถมให้มันเป็นโคก
ครับผม
ต้นไม้ทุกต้นอยู่ในนี้คือปลูกเองกับมือ ครับ บ่แม่นว่ามันเป็นต้นเก่าต้นแก่ หรือว่ามีหน่วยปลิวมาหล่นเด้ เฮาเอาเข้ามาปลูก
เริ่มต้นแรกเริ่มเดิมทีนี่คืออาจารย์ปลูกเบิดซุต้นในนี่ นี่ที่เป็นต้นยางนาที่มันสามารถได้ผลผลิตเห็ดได้นี่
แม่น
ปลูกด้วยมือของเจ้าของทั้งนั้นเลย
ครับ แรกๆคนก็หัวขวัญว่าผีบ้า เขาพากันมีแต่ตัดต้นหมอกต้นไม้ออก
ครับ
เฮ็ดพืชแนวอื่นที่มันได้เงินไวๆ สมัยแต่ก่อนมันก็บ่ทันได้เป็นที่ชัดเจนเนาะ
ครับ
ปลูกแล้วสิเอาเห็ดมาปลูกจั่งซี้ มันบ่ทันมีแปลงให้เบิ่งเป็นตัวอย่าง แล้วก็มีคนเฮ็ดประสบผลสำเร็จ เพราะว่าเฮาเฮ็ดคนแรก
ครับผม
เขาก็หัวเราะหั่นล่ะ ครับ
โอ้ เขาหัวเราะเนาะ โอ้ ผมก็คิดถึงสมัยผมเฮ็ดงานใหม่ๆมาเฮ็ดสวนมะพร้าวใหม่ๆ
ครับ
คนก็หัวว่ามันสิได้กินบ่ปลูก
แม่น
เคยกินแต่อยู่เลาะเฮือนว่าซั่น ก่อนที่มาเป็นเห็ดชนิดนี้นะ แต่เก่านี่คือบ่มีหยังเลย คลีนๆ
แม่น
ถ้าซั่นพี่น้องผู้ที่สนใจปลูกเห็ดนี่ฟังให้ดีนะครับมันเป็นเสมือนหนึ่งแรงบันดาลใจแล้วก็จุดเริ่มต้นของการเฮ็ดเห็ด
ครับ
พี่น้องเริ่มต้นนะ ตอนนี้เริ่มได้ดีกว่าอาจารย์ เพราะอาจารย์แต่เก่าองค์ความรู้มันก็คือสิบ่หลายแนวนี้เนาะ
ก็งมเข็มอยู่ติ
แม่นบ่
ลองผิดลองถูกครับ
จักปีจึงเฮ็ดได้นี่ งมมาเรื่อยๆนี่
มันปลูกแล้ว ตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ ปลูกแล้ว มันก็ 3 ปีมันก็เกิดเห็ดเลย
ครับ
เพราะว่ามันติดเชื้อเห็ด ตั้งแต่ตอนที่ผมปลูก เพราะว่าต้นกล้าที่ลงเชื้อเห็ดน่ะ เอาเชื้อ เอาดอกเห็ดมาเฮ็ดเชื้อแล้วก็ลง
ครับ
แล้วก็มาปลูก มันก็เกิดเลยอะนะ เริ่มแรกก็บ่คิดว่ามันสิเกิดดอก แต่ว่ามันเกิดอีหลี บัดนี้ก็เลยเป็นจุดประเด็นเลยว่า โอ้ เป็นแหล่งที่สร้างรายได้ให้เฮาแวบขึ้นมาในหัวเลย บัดนี้ปกตินี่ปลูกแค่แนวคันฮั้วมันซื่อๆ
ครับ
บัดนี้ผมปลูกเต็มเลย ทั่วเลย ครับ
อ๋อ ตอนแรกนี่แนวฮั้วซื่อ
ปลูกแค่ลอง
ครับ
ประมาณจัก 60-70 ต้นนี่ล่ะ
ครับ
ครับ ก็บ่ทันกล้าแฮงคือกัน เพราะว่าคันปลูกแล้วปุ๊บมันบ่ทันมีรายได้ บ่ได้สร้างรายได้ มันก็เป็นพื้นที่ที่แบบเฮาบ่ได้มีทุนพอสิอยู่แบบชิลๆได้หั้นนะ เฮายังต้องหาเงิน ครับ ต้องปลูกนั่นปลูกนี่เพื่อจะเอาไปขายหั้นนะ
เฮารวยบ่แต่กี้ เอา
รวยจั่งใด แต่ก่อนบ้านผมก็บ่มีเด้
เอาเรื่องจริงนะนี่
แม่น เอาเต็นท์ขายของมากางขายกับเต็นท์ที่ผมขายของตลาดนัดแต่ก่อน มากางอยู่กับเมีย แต่แรกเลย บ่ทันมีบ้าน
เฮาบ่ได้มีทุนมีอิหยังมาเฮ็ดก่อนในการเฮ็ดเห็ดนี่ เฮาเริ่มจาก โอ้ย นับศูนย์เลยตัวนี้คันซั่น
นับศูนย์ครับ
เฮือนบ่มี เอาเต็นท์มากางซื่อๆนี่
ที่ตัวนี้ก็ซื้อนำน้า
ครับ
ซื้อนำน้านี่ก็คือให้แม่เอาที่ไปเข้า ธ.ก.ส. แล้วก็เอาเงินจาก ธ.ก.ส. เนี่ยมาซื้อที่เด้ ที่ก็บ่ได้เป็นมรดกแล้ว เจ้าของก็ไปใช้หนี้ ธ.ก.ส. เอา
ครับผม
ครับ ก็เริ่มมาเฮ็ด ก็ขายพริกขายถั่วในระหว่างที่เฮาเฮ็ดเกษตร เฮาก็ปลูกตัวนี้ไว้นำล่ะหลักๆ
ครับ
แล้วก็บ่ได้สนใจมัน <coughs> สิได้ผลก็ได้ บ่ได้ผลก็บ่เป็นหยังหั้นนะ
ครับ
แค่ลุ้นทดลอง ในระหว่างที่รอต้นไม้ให้มันครบอายุ 3 ปี เฮาก็ปลูกพริกปลูกถั่ว
ก็เฮ็ดคือจั่งเกษตรกรคนอื่นๆ
ทั่วไป
ทั่วไป
ครับ
ปลูกพริก <coughs> ปลูกถั่วเพื่อ
จะเอาไปขาย
สร้างรายได้ ครับ ในระหว่างนั้น
ก็ได้มา โอ้ มื้อนั้น สมัยแต่ก่อนนี่ต้องนอนตื่นตี 3
ครับ
นอนประมาณ 5 ทุ่ม แล้วก็ตื่นตี 3 แล้วเพื่อมาเก็บผลผลิตไปขาย ขายแล้วก็เฮ็ดเวียกอยู่ในสวน
ครับ
มื้อหนึ่งขยันสุดละเด้ ได้มื้อละ 700-800 ถึง 1,000
โอ้ ถือว่าโก้แฮง ถือว่าได้เงินหลาย ดีใจแล้วแต่กี้นะ
แม่นครับ แต่ว่าเมื่อย โอ้ เมื่อยแฮง
เป็นจั่งใด คือว่าเฮาต้องเอาแฮงเฮาสู้จั่งซี้บ่
ต้องเอาแฮงเฮาสู้ ครับ
ถ้า 700-800 นี่หมายความว่าต้องเก็บผลผลิตบักถั่วบักแตงนี่ต้องเก็บบักอย่างหลายเลยบ่ จั่งใดในช่วงสมัยนั้น
ปลูกพื้นที่นี่ประมาณจัก 2 ไร่ได้หมุนเวียน
โอ้ ก็หลายเติบเด้ครับ
พืชล้มลุก 2 ไร่นี่ถือว่าหลายเด้
ถือว่าหลายแฮง
ครับ หมุนเวียน เฮ็ดอยู่สองคนกับเมีย งอมแงมงอมแงมติเด้
แล้วก็รวยมาจากหั่นบ่บัดนี้
บ่แล้ว มันบ่มีแล้วเนาะ มันกำลังเริ่มมาเฮ็ดมาสร้าง
โอ้
ก็ซื้อ
ครับผม
อันนั้นเสาเทื่อละต้นสองต้น เสาเฮือนหั่นน่ะ
ครับ
อิฐทรายเทื่อละสองสอบสามสอบ ก็คือไปขายบักถั่วแล้ว อันนั้น พอขายแล้วปุ๊บก็ซื้อปูนมาใส่ท้ายรถมามื้อละกระสอบสองกระสอบ
ครับ
ครับ หินทรายก็ซื้อเทื่อละครึ่งคิวเด้ เงินมันบ่พอ เฮาก็คือ
โอ้
คือเฮาเฮ็ดบ้าน เฮาก็ค่อยซื้อ เฮาบ่ได้กู้มาเฮ็ดหั้นนะ
เฮาค่อยเฮ็ดค่อยสร้างจากสิ่งที่เฮามี
จุดนั้น
โอ้
ครับ
เริ่มต้น
บัดนี้พอเวลาผ่านมาเรื่อยๆ บัดนี้ เห็ดตัวนี้มันบัดได้ผลบัดนี้
นี่ เป็นจั่งซี้
มันเริ่มเกิด ตอนที่มันเกิดนั่นต้นมันบ่ใหญ่เด้บ่าวศักดิ์ศรี เพียง
ครับ
เพียงคอผม
โอ้ย บ่ใหญ่
แม่นครับ
ประมาณเมตรกว่า
เมตรกว่า
มันก็เริ่มเห็นแล้ว
มันเริ่มเห็นแล้ว
เป็นจั่งใดความรู้สึกในตอนที่เห็นเห็ดใหม่ๆครับ รู้สึกว่าจั่งใด
ผม โอ้ เห็นทาง เห็นแสงสว่างแล้ว
โอ้
เฮาสิต่อยอดแนวใดบัดนี้
ครับ
เฮาสิสร้างรายได้แนวใด เริ่มแรกก็ยังบ่ทันมีคนสนใจเด้ เห็ดระโงกเกิด แต่ว่าไทบ้านก็เห็นว่ามันเกิด แต่ว่าก็บ่ได้เป็นจุดสนใจ ขายแค่ดอกเห็ดมันก็ได้แค่ส่ำนี้
ครับ
ประมาณความคิดของเขา บัดนี้ผมก็เลยเริ่มเอาต้นกล้าเข้ามาเพาะ แล้วผมก็โพสต์ดอกเห็ดนี่ลงในโซเชียล มีคนสนใจเชื้อเห็ด
ครับ
บาดนี้ ครับ แต่ย้อนหลังไปตั้งแต่ 4-5 ปีที่แล้วเด้
ครับ
ที่ผมเริ่มเฮ็ดพวกเชื้อเห็ด พวกต้นกล้าขายหั้นนะ
เริ่มต้นก็
โพสต์ลง
คนสั่งหลายบ่
บ่
บ่
เทื่อละคนสองคน บ่ได้มีออเดอร์หลายคือจั่งซี้เด้เพราะว่ายังบ่ทันได้เป็นที่แพร่หลาย
โอ้
แต่ว่ารุ่นก่อนๆ ที่ผมส่งไปให้เขา เขาสำเร็จเบิดแล้วล่ะ
เขาเจ้าสามารถสร้างเนื้อสร้างโต สามารถขายดอกเห็ด ขายหัวเชื้อได้แล้ว
ครับ
โอ้
ก็มีคนสนใจ เฮาก็แพ็คส่ง อู้ ตอนนั้นได้ขายเชื้อเห็ดเงิน 1,000 นี่ อู้ ดีใจแฮงเด้ มีคนสั่งต้นกล้านี่ 50 ต้น 100 ต้นนี่ อู้
คัก
คักครับ
โอ้
พอบัดนี้มันถืกบอกต่อ แล้วก็ช่องทีวี
ครับ
แล้วก็ช่องยูทูบ คือจั่งอ้ายมาถ่ายจั่งซี้ล่ะ ต่างๆ เริ่มเข้ามาถ่าย
ครับ
ออเดอร์มันเริ่มไหล คนมันเริ่มสนใจ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ตอบได้แล้วว่ามันเฮ็ดได้อีหลี บ่แม่นว่าแค่เฮามาปั่นกระแสขายกันหรือเปล่า เพราะว่ามันบ่มีแค่สวนของผมที่ได้ผลบัดนี้
มันแทบจะทั่วประเทศแม่นบ่
มันเริ่มแพร่หลายแล้วครับ คนที่เอาไปจากเฮา คนที่เขาไปเฮ็ดสูตรเชื้อเห็ดตามบ่าวข้าวปุ้น
ที่เฮาได้แบ่งปันไปในหลายๆ คลิป
แม่นครับ เขาได้ผล
ครับ
เป็นจุดประเด็น ผมมองว่ามันเป็นไวรัล
แม่น
มันเป็นความฮิตความนิยมขึ้นมาในยุคปัจจุบันนี้เลย แล้วก็มันเป็นสิ่งที่เฮ็ดแล้วมันจบ
ครับ
ทุนมันจบ
โอ้ เฮ็ดเทื่อเดียวแต่ว่าเก็บกินชั่วลูกชั่วหลานไปยาว
ๆ แม่นครับ คือหยังมันบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี บ่ได้ฉีดหว่านฉีดยา บ่ได้ดูแล
ครับ
มันเกิดเองตามธรรมชาติในช่วงหน้าฝน ครับ หน้าแล้งมามันบ่เกิดจั่งซี้ เฮาก็ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงาน บ่ได้เป็นภาระว่าต้องมาประคบประหงมมันหั้นนะ
โอ้
ครับ แล้วก็ไม้ตัวนี้ สมัยแต่ก่อนคนที่กลุ่มคนบ้าปลูกป่า หรือว่าคนที่มักธรรมชาติ
ครับ
มักปลูกต้นไม้ บ่มีเรื่องเห็ดพวกนี้ เขาก็ยังปลูก แต่ตัวนี้มันมีเรื่องเห็ดขึ้นมาให้เป็นปันผลอีก
มีรายได้จากระหว่างที่เฮ็ดนี่ก็มีรายได้แนวนี้ขึ้นมา
แม่น มันก็เลยกลายเป็นความนิยม
โอ้ แล้วมันแซ่บนำเด้เห็ดชนิดนี้
แม่น แล้วก็คนหันมาสนใจธรรมชาติ
ครับ
หลาย เพราะว่าทรัพยากรมันถูกตัดทำลาย ถูกย่อยไปน่ะ
ครับ
มันหลาย ครับ คนก็เลยเริ่มมาใส่ใจเรื่องพวกนี้เด้
โอ้
ครับ บางคนก็จะมาเฮ็ดเป็นบ้านสวน เกษียณออกมานี่ก็คือมีแบบภูมิปัญญาเก่าๆ มีเห็ด มีนั่น มีกิน มีธรรมชาติไว้ให้พักผ่อน มีบ้านหลังน้อยๆ มาให้พักผ่อน วัยเกษียณ เขาเอิ้นว่าบางคนก็ต้องการความสุข
ครับผม
เพราะว่าเงินทองเขามีพอใช้แล้ว เพราะว่าเขาหามาเก็บไว้ในวัยเกษียณเขาแล้ว
ครับ
บางคนก็ต้องการรายได้ ครับ บางคนก็ต้องการต่อยอด
ครับ
ก็มีหลายกลุ่มหลายจำพวก แล้วแต่มัก
โอ้
ครับ
มันก็เลยเป็นอันนี้ และอีกอย่างหนึ่งที่อยากถามเลย พอดีได้มีโอกาสได้มาทำคลิปในลักษณะแนวนี้ อยากถามอาจารย์เลยว่า อาจารย์แบ่งปันหัวเชื้อวิธีการเฮ็ดสูตรต่างๆ นี่ไปในช่องยูทูบต่างๆ เพจ หรือว่ารายการต่างๆ เนี่ย บ่ย้านเขามาเฮ็ดแข่งบ่
ก็ <coughs> มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
บ่
แม่นครับ ผมมองว่าผมยิ่งแบ่งปันออกไปครับ ยิ่งได้ ครับ คนที่เขาถามว่าคนไปเฮ็ดแข่งบ่นะครับผม สูตรนี้ผมให้ไป คนเอาไปเฮ็ดแล้วปุ๊บ เขาไปทดลองว่ามันประสบผลสำเร็จ
ครับ
แม้นเขาสิแข่ง อาจจะมีส่วนที่เขาอาจจะได้ยอดขายตัวนั้น
ครับ
เขาก็ต้องตามหาต้นตอว่าสูตรนี้มัน
มาแต่ไส
มาแต่ไส เป็นของไผ
โอ้
หั่นนะ
ยิ่งให้ยิ่งได้
ยิ่งได้ครับ ต้นตำรับมันมาจากนี่
ครับ
บางคนเขาก็อยากตามหามาหาต้นตำรับ
อยากมาเบิ่ง
ของเชื้อเห็ด ครับ
หม่องที่เป็นต้นตำรับในการเฮ็ดโดยใช้สูตรนี้
แม่น
ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นจั่งใดตอนนี้เพิ่นประสบผลสำเร็จไปถึงขั้นใดแล้ว
ครับ ครับ
มันเป็นยุคที่เฮาบ่ต้องหวงวิชาเนาะอาจารย์เนาะ
เฮารู้สึกว่าความสุขของการค้าขายแล้วเฮามีเงิน
แม่นบ่
สุขเหนือกว่านั้นคือการให้
ครับ
การที่เฮากล้าที่จะให้ นั่นคือความสุขที่แท้จริงเลย ครับ สุขแฮงเด้ครับ สุขเวลาเฮาให้คนแล้วเฮาบ่ได้หวังผลตอบแทน แม่นบ่
แม่นๆ
ครับ นั่นคือความสุข ชีวิตนี่ผู้ใดสิหาแล้วก็สะสมพวกนี้ได้
โอ้ ครับ
บางคนมีรายได้มากนะ บางคนเห็นแต่ความอยากได้ แม่นบ่ครับ
แม่นๆ
มันสิสุขจั่งใด ครับ แม่นบ่
จนมาในมื้อนี้ มื้อที่ไลฟ์สดแบ่งปันวิธีการเฮ็ดเห็ดระโงก บ่ได้เก็บไว้แต่ในคลังของเจ้าของเพียงผู้เดียว เป็นความประสบผลสำเร็จที่คนทั้งประเทศได้ฮู้ว่าอาจารย์ข้าวปุ้นบ้านไร่สวนธรรม เป็นจุดจุดหนึ่งที่มาศรีสะเกษ แล้วต้องแวะมาครับ ตำบลบึงมะลู อำเภอกันทรลักษ์นี่คือสิ่งที่อาจารย์ได้ให้
ครับ
ก่อนที่สิมาเป็นนั่นก็ทุกข์ยาก ก็บุกมามุ่งมั่นมานะมาตลอด พอได้ประสบผลสำเร็จแล้วก็บ่ลืมที่สิแบ่งปัน
แม่นครับ
บางสิ่งบางอย่าง
มันเป็นแนวทางที่จะให้เฮาได้สร้างธรรมชาติคืนธรรมชาติได้เร็วที่สุด ถ้าผมเก็บไว้คนเดียว พื้นที่ของผมมันก็เฮ็ดได้แค่ส่ำนี้ เพราะว่าผมมีพื้นที่แค่ส่ำนี้
ครับ
ถ้าทุกคนฮู้ ทุกคนเข้าถึง ทุกคนก็สิซ่อยกันปลูก จุดประสงค์หลักคือผมต้องการสร้างทรัพยากร คนเดียวสร้างบ่ได้
ครับ
มันต้องร่วมกันหลายๆ คน
โอ้
ต้องขยายแนวทาง ให้คนเริ่มหันมามักคือเฮา
ครับ
มาใส่ใจต้นไม้คือเฮา ครับ ตัวนี้ผมมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของแรงจูงใจ ที่ให้คนหันเข้ามาปลูกต้นไม้ ครับ
โอ้
นี่คือทรัพยากรที่เฮาต้องใส่ใจมัน ครับ เพราะว่าอ้ายคิดเบิ่งว่าถ้ารุ่นลูกรุ่นหลานเฮา เฮาบ่เฮ็ดไว้ให้เขา บ่สร้างทรัพยากรไว้ให้เขา เขาสิมีอิหยังล่ะอ้าย เฮาย่อยเบิด เฮา
เฮาเขมือบจนเบิดทรัพยากรที่มี
ธาตุอาหารเฮาก็เอาไปใช้เบิดแล้วในรุ่นเฮา
โอ้
บัดนี้เฮาสิบอกลาตอบลูกหลานเฮาว่าฮักลูกฮักหลานได้จั่งใด หรือว่าเฮาฮักแต่เจ้าของ หรือว่าเฮาเห็นแก่โตไปบ่
แม่น
แม่นบ่
แม่น
ครับ
เฮาสิบ่เหลือหยังไว้ให้รุ่นต่อๆ ไป ให้เขาได้ภาคภูมิใจในสิ่งที่เป็นเฮาในรุ่นนี้เนาะ
แม่น
โอ้
นี่คือตอบโจทย์เลย ผมตอบได้ว่าผมฮักลูกฮักหลานผมนะ ผมสร้างไว้ ปุ๋ยเคมีอันใดที่พยายามลดได้ผมลด
ครับ
ผมมาหันที่จะปลูกที่จะฝังอิหยังที่มันเป็นธรรมชาติ ให้ธรรมชาติมันบำบัดของมันเอง
ครับ
บ่ต้องใส่สารเคมีจนมากเกินไป ครับ บางสิ่งบางอย่างก็ใส่อยู่นั่นล่ะ เฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้ ปุ๋ยหมอกปุ๋ยหมากอันใส่ข้าวอะนะ
ครับ มันก็เป็นเรื่องของธรรมดา เรื่องของเทคโนโลยีเนาะ
แม่นครับ
ครับ
แต่ว่าเฮาพยายามปรับลดลงมา
ครับ
หั้นนะครับ เพื่อที่จะพึ่งพาเจ้าของให้หลายที่สุด บ่แม่นว่ามื้อหนึ่งสมมุติเห็นบ่ เขาสิปิดอันนั้นช่องแคบอันนั้น
ครับ
อยู่ทางฝั่งอิหร่าน อิหร่าน ปุ๋ยส่งมาให้เฮาบ่ได้นะครับ
ปุ๋ยก็กำลังสิขึ้นตอนนี้
เจ๊งบ้งเด้พี่น้อง คันเฮาบ่หันมาพึ่งพาเจ้าของ แม่นบ่ เฮาพึ่งพาแต่ปัจจัยภายนอก
ครับ
บ่ได้หั้นนะครับ
เป็นเรื่องจริงที่อาจารย์บอกว่าตอนนี้วิกฤตโลกมันไปขึ้นอีกอย่างหนึ่งแล้ว
แม่น
มื้อนี้เฮามาเรียนรู้แล้วก็มาฟังในหลายๆ มุมมองที่หลายๆ คนบ่เคยฮู้เกี่ยวกับอาจารย์ข้าวปุ้นเกี่ยวกับการขึ้นมา
ครับ
เพิ่นบ่ได้ร่ำได้รวยมาแต่ทีแรก เพิ่นก็สู้คือจั่งเกษตรกรทุกๆ คน
ตอนนี้ก็บ่ได้รวยเด้
<laughs>
ก็พอมีพอกินพอใช้
พอมีพอกินพอใช้
แม่นครับ
เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งที่เจ้าของที่ มันเป็นประสบการณ์แห่งความสุขนะครับ จากป่าไผสิคิดว่ามันสิเป็นที่ฮู้จักของคนทั่วประเทศแล้วก็เข้ามา เมื่อกี้นี่ก็มีคนเข้ามา
แม่นครับ
บางหันนี่ฮะ เฮาถ่ายทำอยู่นี่ก็มีลูกค้าเข้ามา
แม่น
แวะเวียนเยี่ยมชม
มีอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากพี่น้องเฮาไว้ว่าเฮาสะสมไว้
ครับ
พวกนี้ต่อไปมันจะเป็นของหายาก เป็นของหายากแนวใด พวกต้นไม้เป็นของหายากบ่ หายากแล้วเด้ครับ เพื่อมันสิใหญ่แต่ละต้นใช้เวลา แต่ก่อนมันอาจจะมองว่ามันบ่มีมูลค่า เพราะว่ามันหลาย จักสิเอาไปขายให้ผู้ใด แต่สมัยแต่ก่อนเผาถ่านนี่ เอาใส่ท้ายรถจักรยานย่างอ้อมบ้านก็บ่มีไผซื้ออยู่
แม่น
เดี๋ยวนี้มีไม้สิเผาขายบ่
คนใดเผาถ่านน่ะเขาสิจองตั้งแต่อยู่ในเตา
แม่น แล้วสมัยแต่ก่อนเห็ดนี่เลือกกินแต่โตจุ่มๆ มัน เออ คันโตบานๆ จั่งซี้นี่เตะถิ่ม
เตะถิ่มเลย
แม่น แล้วซุมื้อนี่มันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนกลับกันไปเบิด
ครับ
สิ่งที่สมัยแต่ก่อนเฮาเอาไปขายให้ไผก็บ่มีไผซื้อ แต่เดี๋ยวนี้มีมูลค่า มีราคา
มีเบิดเนาะ นี่ดอกบานๆ เนี่ย แม่น เนาะอาจารย์เนาะ
หาซื้อก็แทบสิบ่มีพร้อม
โอ้
เพราะว่า แม่นอีหลี ทรัพยากรมันเบิด
ครับ
แหล่งอาหารเฮามันเบิด
ครับ
เฮาตัด เฮาถาง เฮาย่อย เพื่อไปสร้างความเจริญ แต่ว่าเวลาความเจริญไปสู่จุดสูงสุดแล้ว สิ่งที่เฮาย่อย มันก็ย่อยเกือบเบิดแล้ว
ครับ
โลกมันสิหวนกลับคืนมา นั่นล่ะ เขาจึงค่อยสิ เขาเลยเอิ้นว่าต่อไปนี่มันสิเป็นยุคใหม่ คนสิอยู่ได้คือคนอันนั้น มีศีลมีธรรม เข้าสู่ยุคสามร่มโพธิ์ศรีเขาเอิ้น
ครับ
ครับ หั่นล่ะ
โอ้
เป็นหยังคือว่าสามร่มโพธิ์ศรี
ว่าจั่งใด
คนที่ได้ที่สร้างธรรมชาติไว้ สร้างอาหารไว้ นั่นคือสามร่มโพธิ์ศรี เออ สร้างอาหารไว้
มั่นคงจั่งซี้บ่
มั่นคงครับ เพราะว่าต่อไปนี่ สามร่มโพธิ์ศรี ต่อไปนี่เห็นบ่ครับ น้ำก็ท่วม ตึกก็ถล่มอันแผ่นดินก็ไหว
ครับ ครับ
บางหม่องแห้งแล้ง ผู้ใดที่สร้างทรัพยากร สะสมน้ำ สะสมต้นไม้ เนี่ย ต้นไม้นี่ดูดน้ำต่อปีนี่มาไว้ในนี่ เฮ็ดให้สร้างความชุ่มชื้นเนี่ย
ครับ
เพื่อเขาเลี้ยงตัวเขาให้รอดเนี่ย บ่รู้ว่าจักเท่าใดลิตร ครับ มันสิเฮ็ดให้พื้นที่นั้นเป็นอุดมสมบูรณ์ อ้ายเห็นต้นไม้อยู่เทิงโพนบ่
ครับ
มันเป็นหยังคืองาม
เออ มันเป็นหยังมันคือบ่ตาย ทั้งๆ ที่มันอยู่สูง
เออ มันอยู่เทิงโพน อยู่เทิงกอ
เนาะ
แล้วก็งามกว่าหมู่พร้อม
แม่น
มันสะสมอีหยังไว้แน่ อ้ายว่า นั่นล่ะ เฮาต้องเลียนแบบตัวนั้น เฮาต้องจำลองตัวนั้น ครับ
แม่นอยู่ดอกครับ
เออ
ต้นไม้อยู่เทิงโพน โพนมันสูงปานนี้มันคือบ่ตาย
ครับ แล้วก็งามพร้อม
<laughs> มีแต่งามขึ้นกับงามขึ้น
ดินอยู่ในโพน โพนนั่นก็งามพร้อม
แม่น
ผู้ใดเอาปุ๋ยไปใส่มัน
อ๋อ มันก็บ่มีเนาะ
ครับ
มันก็บ่มี
เขาเอิ้นว่าธรรมชาติจัดสรร ธรรมชาติเกื้อหนุน หรือว่าสร้างจุลินทรีย์ธาตุอาหารของเขาเอง
ครับ
ครับ
โอ้
เฮาต้องเริ่มมาสร้างโพนนั้นใหม่ เพราะว่าเฮาทำลายไปเบิดแล้ว เฮาต้องมาปั้นโพนใหม่
เฮาต้องมาปั้นโพนใหม่
แม่น อาจสิยากครับ แต่ว่าถ้าโพนตัวนั้นขึ้นมาอุดมสมบูรณ์แล้ว มันอยู่คงทนบ่
ที่สุดเลย รถจก
ครับ นี่คือผมเว้านะครับผม ให้เห็นภาพนะครับผม อาจจะหยิบจับยกตัวอย่างมาให้พี่น้องเฮาได้เห็นภาพ
ครับ
นะครับผม สำหรับเห็ดชนิดนี้นะครับผม ผมได้สร้างโพนตัวนั้นขึ้นมาแล้ว อุดมสมบูรณ์แล้ว เห็ดชนิดนี้อยู่ได้อีกเป็นร้อยๆ ปี จนกว่าเฮาจะตัดต้นไม้ตัวนี้ไปใช้งาน หรือว่าเฮาอยากจะมีฮอดรุ่นลูกรุ่นหยังเขาตัดไปขายในอนาคตข้างหน้า
เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานของเขา
แม่นครับ มันจั่งค่อยสิเริ่มเบิด แต่ว่าให้มันเบิดบ่เบิด เฮาตัดปุ๊บ เฮาก็ฟ้าวเอาต้นไม้มาปลูก
นี่ นั่นคือจั่ง
วิธี แม่นครับ นั่นปลูกถ่าแล้ว
ต้นน้อยๆ นี่โอ้
เฮาตัด ปลูกถ่าแล้วตัวนี้เชื้อเห็ดมันก็สิไปสัมพันธ์กับต้นน้อยนั่น
ครับ ที่
พอเฮาตัดต้นใหญ่ไปใส่ เห็ดมันก็จะเกิดจากต้นนั้นต่อ นั่นคือวิธีที่เฮาคิดไว้แล้วเรียบร้อย ออกแบบไว้เรียบร้อย
ครับ
ครับ ก็เลยกินบ่เบิด
โอ้
ครับ
กินบ่เบิดมันแม่นเรื่องจริงนะครับ
แม่น
ทดแทน ทำลายแล้วก็ทดแทน
แม่นครับบ่แม่นว่าเฮาทำลาย
ไป
ทำลาย ทำลาย เบิด เฮาตัดต้นหนึ่ง เฮาปลูกสอง
ครับ โอ้
บ่มีเบิด
มีแต่สิหลายขึ้น
แม่นครับ
<laughs> มีแต่สิหลายขึ้นครับพี่น้อง
ครับ
นี่เป็นมุมมองที่เฮาบ่เคยฮู้เลย หลายๆ คนเข้ามาสัมภาษณ์ก็บ่เคยฮู้ มื้อนี้ก็เลยอยากที่นำสิ่งที่อาจารย์ข้าวปุ้นเพิ่นเฮ็ดมา กว่าเพิ่นสิสำเร็จนี่มาฝากพี่ฝากน้อง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจของคนที่อยากที่สิมีมื้อหนึ่งมีมื้อพอได้นะครับ
ครับ
ให้สู่พี่น้องฟัง แล้วก็ถ้าเบอร์ติดต่อหรือว่าอยากเข้ามาเบิ่งอยู่นี่ก็อยู่นี่อยู่บ้านหนองศาลาเนาะ
แม่นครับ
ตำบลบึงมะลู อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ หรือว่าช่องทางทางการเข้ามาโดยแผนที่ Google Map ว่าบ้านไร่สวนธรรม
ครับ
ได้พ้อเพิ่นแน่นอนนี่ เพิ่นนั่งอยู่นี่ล่ะครับ
มาได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้จัดคอร์สจัดแคสอิหยังดอก เติมน้ำมันรถมาเอง
เติมน้ำมันรถ
น้ำมันรถมันแพง
<laughs>
นะครับ บ่ได้เก็บ บ่ได้หยัง ผู้ใดอยากมาหาความรู้ มาเบิ่งรูปแบบในการที่ผมเฮ็ด ก็สามารถมาได้นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ผู้สู่คน
ยินดีต้อนรับ อยู่นี่บ่มีการเก็บเงินค่าเข้าชม บ่มีจำนวนว่าต้องซื้อนู่นซื้อนี่สามารถเข้ามาได้สู่ผู้สู่คน
แม่นครับ ครับ
นะครับ บ้าน
มาเบิ่งแล้ว ถืกใจกันแล้วนะครับผม คุยถืกข้อ จั่งค่อยซื้อกัน ขายกัน
<laughs> จั่งค่อยซื้อขายกันเนาะ
สำหรับบ่าวข้าวปุ้นก็พอแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าผู้ใดสิเอาเงินมาให้ก็เอาเบิดซุบาทนั่นล่ะ
ครับ <laughs> สร้างว่าเนาะ โอนบัญชีบ่าวศักดิ์ศรีก็ได้เด้อ ศักดิ์ศรีพระจันทร์ก็ได้เด้อ บ่ต้องโอนให้ศักดาสิงห์เงินดอก <laughs> เพิ่นพอแล้ว
อ๋อ ม่วนเด้อพี่น้อง นี่ล่ะ วิถีธรรมชาติบ้านเฮา
ครับ
สุขส่ำใดสิสุขส่ำบ้านเฮา
ครับ
ครับ เวลามันมีวิกฤต มีปัญหาเกิดขึ้นมาแล้ว สิ่งแรกที่เฮาสิคิดฮอดก็คือพ่อกับแม่ แล้วก็บ้านเฮา อย่างน้อยๆ บ้านเฮาก็มีข้าว มีนั่นมีนี่กิน มิฉะนั้นแล้วผู้ใดไปหาเงินหาทองนะครับ พอมีเก็บมีกำ ให้เอามาปูไว้รากฐานอยู่บ้านเฮา ให้มาเฮ็ดไว้ ให้มาสร้างไว้ เวลามันเดือดร้อนมา มื้อใดมื้อหนึ่งน่ะ คือสิ่งที่ผมบอกว่าเฮาสิคิดฮอดบ้าน เฮาสิได้กลับมาใช้ทรัพยากรนั้น ถ้าเฮาบ่เฮ็ดไว้นะครับผม เวลามันเกิดปัญหามา จั่งใดเฮาก็ต้องได้กลับ แต่ว่า
ครับ
มันบ่มีใช้ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดไว้
ครับ
ชีวิตคนเฮามันบ่แน่บ่นอนนะครับ ว่าบ่าวข้าวปุ้นก็ว่าสิเป็นพุ้นแล้วนะครับผม ผู้จัดการโรงงานพุ้นแล้ว เจ้าของบริษัทอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยพุ้นละนะครับผม เทอเลอมาได้มาเฮ็ดสวนเสย
เนาะ
นะครับผม
เป็นต้นแบบให้กับคนเสยคือกัน
แม่นครับ มันก็บ่ได้มีอิหยังแน่นอน
บ่มีแน่นอน
ครับ ตามห้วงของเวลา
ครับ
นะครับผม สำหรับคนที่เขาวัยเกษียณแล้วนะครับผม อิ่มโต ในหน้าที่การงานแล้วนะครับผม เนี่ย มาแบบนี้ที่สุดของที่สุดนะครับ
ความสุขครับพี่น้อง
ที่เหลือก็เบิดยุคเฮาแล้ว ก็เอาให้ลูกให้หลานเฮาต่อนะครับ
ครับ
บ่มีสิเอาอิหยังไปได้จักอย่าง ถิ่มไว้นี่เบิด ครับ ข้าวของเงินทองก็เปลี่ยนมือกันไป
ครับ
เขาจึงเอิ้นว่าสมบัติผลัดกันชม
ผลัดกันชม
ครับ
โอเค ฟังแบบว่าชัดเจน เป็นคลิปที่ดีมากๆ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อยากให้พี่น้องชมคลิปแล้วก็จินตนาการถึงความสุขของมื้อที่เฮาปลดเกษียณแล้วเฮามาอยู่บ้าน มีทรัพยากรบางสิ่งบางอย่าง มีมรดกที่เป็นป่าไม้ ที่เป็นเห็ด ที่เป็นเศรษฐกิจให้กับลูกกับหลานเฮาในอนาคตนะครับ มื้อนี้มาฟังทัศนคติของอาจารย์ข้าวปุ้น และได้ความรู้มากมายนะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์ข้าวปุ้นหลายๆ นะครับที่ให้ความรู้แล้วก็ไอ้มอบสูตรเชื้อเห็ดได้หลายคลิปให้กับบ่าวศักดิ์ศรีได้ไปเผยแผ่นะครับ
ครับ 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 แล้วก็ยินดีครับ
เป็นตัวแทนพี่น้อง FC ของเฮา ขอบคุณอาจารย์ข้าวปุ้น เดี๋ยวมื้อหน้านะครับ ก็เดี๋ยวสิเข้ามาอัปเดตอยู่สวนอาจารย์ข้าวปุ้นให้ FC เฮาได้เบิ่งอีก สำหรับมื้อนี้คือสิสมมาพาควรแก่เวลา ขอบคุณอาจารย์ข้าวปุ้นหลายๆ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับอาจารย์ข้าวปุ้นครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ